ไปแล้วซิงค์น้อย
รักกันทำไม
กรอยใจ
ขอกลับไปแก้ไข
เป็นซิงค์จากทาง เอ เอ็ม ดี นะครับ
บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา
เอเอ็ม ดี ใช้กับ เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม สี่ เอ เอ็ม ห้า ไม่รู้ใช้ได้ไหม เพราะยังไม่เคยลอง จะมีเพจหลังให้ด้วย เวลาใช้ก็เอาเพจหลังใส่เข้าไปในเมนบอร์ด กึ๊ก อันนี้วางทับ ไว้ด้านหน้า ขันน็อต เสร็จแล้วติดพัดลมเข้าไปที่บอร์ด จ่ายไฟ สี่ พิน หมุนตามความร้อนของ ซี พี ยู จบครับ ง่ายเลย ดูดีด้วย พัดลมก็ไม่ได้ อันเล็กๆนะ ก็ ก็เล็ก ก็ เอ้ย ก็ไม่เล็กนะ ก็โอเคอยู่ ดีหมุนติ้ว ใกล้หน้าหนาวแล้ว หนาวเฉย แพ็คไงดีวะ เออ ตัดเลยแล้วกัน อย่างนี้ ลืมไปดูช่องจีบิไม่รู้กันนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังมาเลยอ่ะ คุณเก่งกำลังมาแบกเลยอ่ะ อย่างนี้ อ่ะ จัดไป งามๆ ความสวยงามนี้ที่ลงตัว เพจหลังอยู่ในสีชมพู เอ้ย เออ สีแดงหรือชมพู ชมพูแล้วกัน อยู่ในบับเบิ้ลสีชมพูนี้นะ ส่วนกล่องนี้เป็นกล่อง สอง เอ เราก็จะต้องหาอะไรรองพื้นไปก่อน อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งจะเป็นอันนี้ละกันนะ ไปอย่างนี้ แน่นๆ อ่ะ หนาๆ ต่อไปก็ห่อตัวซิงค์ หนึ่งทบกัน ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่มารับซิงค์น้อยๆไปดูแล มีสินค้ามากมายนะครับ บนเว็บไซต์ gling corporation dot com นะครับ สนใจตัวไหนแจ้งได้เลย ได้ตัวนั้นเลยนะ เราว่าเราจะใส่มันลงไปในนี้ได้ไหมเนี่ย เอาใส่ได้เว้ย แล้วเพจหลังจะใส่ได้ไหม มันจะพอดีแบบพอดีเป๊ะเลยนะ ไหนดูซิ ใส่เข้าไป ปึ๊ก เพจหลังปึ๊ก เอออย่างนี้ดีกว่า เออ อุ้ย พอดี จากนั้นก็ ปิดด้านหน้า นี่ โอเค เสร็จแล้ว รอรับได้เลยนะครับ สวยๆ เสร็จแล้วครับ รอรับได้เลยนะครับ
กลับไปรักยังทันไหม
คุณที่รับชมจ้ะ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา